รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาช
สวัสดีค่ะ มืออาชีพ
ีพพบกันเป็นประจำเช่นเคยเลยนะครับทุกๆวันอะไรเอ่ย
ค่ะ ทุกๆวันอังคารค่ะ
เวลา
บ่ายสามโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ
ทางททบห้าแห่งนี้นะครับอยู่กับเราทั้งสองคนนะครับผมเข้ม
ค่ะ
มณฑลครับ
ปูเป้ค่ะ
แล้วแล้ววันนี้น้องมุกหายหายตัวไปไหนเอ่ย
อ๋อน้องมุก น้องมุกติดภารกิจนะคะ
ติดภารกิจ
ค่ะ
น้องมุกจะแต่งงานเหรอ
เหมือนกับ ไม่ใช่ช่วงน้องน้องแบบสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังสอบ
เอาไม่ใช่ อ๋อกำลังสอบช่วงนี้อ๋อเด็กนักเรียนม.ปลายโดยเฉพาะพวกนี้กำลังเตรียมแอดมิชชั่นกันเพื่อที่จะเข้ารั้วมหาวิทยาลัยก็ต้องไปอ่านหนังสือสอบกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็เลยอยู่กับเราทั้งสองคนแทนนะฮะน้องมุกหายหน้าหายตาไปหน่อยอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งบ่นคิดถึงนะจ๊ะ
ค่ะ
และอีกสิ่งสำคัญตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ
ใต้ฐานองค์พระพรหมค่ะ
ใต้ฐานขององค์ องค์พระพรหมที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยเออต้องว่าอย่างนั้นเลยนะครับถ้ามองไปด้านหลังก็จะเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมด้วยไกลๆด้านนู้นนะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสด้านในว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างที่สำคัญก็คือช่วงนี้มีอะไรที่น่าสนใจในรายการติดตามได้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราสองคน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ เจ้าแม่กวนอิม ค่ะ ค่ะ
ไปด้านในกันดีกว่าครับไปดูซิว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างไปเลย
ไปค่ะ
ไปเลยเร็ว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 
สนับสนุนธรรมอริยชนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงธรรมอริยชนที่มุ่งหาบุคคลต้นแบบ ผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจ และสำหรับอริยชนต้นแบบของเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์ ซึ่งก็คือคุณองค์อาจเดชอิทธิรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ การทำงานของคุณองค์อาจใช้หลักการใดในการก้าวมาเป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำของประเทศคะ
คือไอ้การทำงานนะฮะผู้บริหารทุกท่านเนี่ยฮะแต่แต่ละคนก็มีรูปแบบของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้บริหารทุกคนก็ต้องรู้ว่ารู้จักตัวเราเองดีก่อนว่าเรามีความรู้ความสามารถชำนาญในด้านไหน ต้องรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเราอยู่ที่ไหน อันนี้มันก็มาเข้ากับหลักการของคำว่า เอส ดับเบิลยู โอ ที ก็คือ Strength Weakness Opportunity แล้วก็ Threat ก็คือจุดแข็งของเราคืออะไร จุดอ่อนของเราคืออะไรโอกาสของมีมีมีอย่างไงฮะแล้วก็อุปสรรคมีอะไรบ้างฉะนั้นเรามีพอมีหลักการอันนี้ก็ใช้บรรทัดฐานอันนี้ไปเข้าสู่ในการวิธีการทำงาน
ค่ะและปัญหาและอุปสรรคต่างๆของบริษัทรวมถึงตัวคุณองค์อาจเองคุณองค์อาจใช้วิธีการใดให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้และใช้หลักการใดก้าวสู่ความสำเร็จคะ
ผมเองเนี่ยก่อนที่ผมจะมา รับตำแหน่งที่เครือ ซี พี นะฮะอดีตผมมีโอกาสเป็นผู้จัดการของสายการบิน บริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะส่งผู้ผู้บริหารของแต่ละแต่ละประเทศนั้นๆมาเป็นผู้จัดการของสายการบิน ผมก็ต้องมาคิดว่าจุดอ่อนจุดแข็งเราอยู่ที่ไหน ผมเองเนี่ยเป็นภาษาจีนนะฮะรู้ภาษาจีนนะผมก็คิดว่าผมน่าจะใช้ความได้เปรียบของภาษาจีนเนี่ยไปก้าวสู่งานที่ผมจะไปทำถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษ โดยทั่วไปทุกคนจำเป็นจะต้องมารู้ภาษาอังกฤษเพื่อที่จะไปทำงาน airline ทำงานสายการบินถามว่าเราไปสู้เขาได้ไหม คนเก่งกว่าเราเยอะแยะอันนี้คือจุดจุดอ่อนของเราผมก็มาคิดดูแล้วว่าสายการบินที่ผมควรจะไปเนี่ยควรจะเป็นสายการบินที่ใช้ภาษาจีนปรากฏว่าพอผมเอ็นเอ็นไปทางนี้เนี่ยก็ถือว่าเอ่อเป็นช่องทางที่ผมคิดว่าใช้ตรรกะวิธีคิดของผมเนี่ย จุดแข็งของผมถูกต้อง ฉะนั้นอยู่ที่นี่ไม่ช้าไม่นานนักผมก็มีโอกาสก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเป็นผู้จัดการของเขา
ค่ะท่านผู้ชมคะคุณองค์อาจได้นำหลัก สวอต คือจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคเพื่อจะนำพาตนเองไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอริยชนต้นแบบคุณองค์อาจเดชอิทธิรัตน์ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนรายการและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือนเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ทำอริยชนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
สนับสนุนโดย น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ไม่ใช่คุณเข้มไม่ใช่แบบนี้คุณเข้มต้องยืนตรงนี้ค่ะ
เรียบร้อย ทำทำไมครับ อะไรนะฮะ
แล้วก็เอาอันนี้นิ้วอันนี้ค่ะก้มหน้าผากไปให้ติดใช่แล้วค่ะ
อ๋อก้ม ก้มหน้าผากไปให้ติด
แล้วเราก็อธิษฐานนะคะใช่ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานเลยครับอ๋อ อ๋อ
อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องนะคะ
นี่คือวิธีการที่ถูกต้องของการการมาขอพรจาก
ใช่ใช่แล้ว การ ใช่
พระยาครุฑชี้นิ้วประกาสิทธิ์เอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่บริเวณอยู่
พยาครุฑชินปกาสิทธิ์ ใต้ฐานองค์พระพรหมค่ะใช่แล้วค่ะ
ใต้ฐาน ขององค์พระพรหมองค์ใหญ่ที่สุดที่เราไปเปิดรายการเมื่อเมื่อช่วงที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ด้านในฐานก็จะมีพญาครุฑมีองค์พระพิฆเนศมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหลากหลาย
ใช่ค่ะหลากหลายเลยค่ะ
นะครับที่นะฮะผู้คนแห่กันมาขอพรแล้วก็มาบูชากันนะครับ
เสริมดวงเสริมบารมีได้ค่ะค่ะ
ถูกต้อง นี่ผมเห็นอีกหนึ่งจุดนี้ก็คือ
ใกล้ๆกันเองค่ะ
นี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นพระนารายณ์ค่ะปางเปิดโลกนะคะ
และที่สังเกตเห็นก็คือด้านล่างก็คือจะมีเป็น
จะเป็นเทียนเจลค่ะ
เป็นเทียนเจลสีต่างๆเหมือนกับประจำวันเกิด
ค่ะ ประจำวันเกิดเลยค่ะ
นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยคือเลือกสีได้ตาม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ตามตามวันเกิดของเรา ก็จะเชื่อช่วยส่งเสริมให้เรารุ่งโรจน์เหมือนเทียนให้สว่างไสวไปอย่างนี้ใช่ไหม
เทียนมันสว่างไงคะใช่สว่างสวยใช่แล้ว
นะฮะ ครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่นะครับผู้คนที่มานมัสการขอพรพระที่นี่นะครับไปสัมผัสจุดจุดจุดต่างๆมาแล้วก็แวะมาใต้ฐานองค์พระพรหม
พระพรหมค่ะ
องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่นี่นะครับที่ไหนย้ำอีกรอบ
ใช่ วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะโรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ เก้าสองศูนย์ถึงเก้าสองสอง ถนนพหลโยธินติดกรมการขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนขนมอบนานาชาติก็จะมาสาธิตวิธีการทำขนมนะคะพิสตาชิโอแอปเปิลพายค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือส่วนผสมของเปลือกพายค่ะเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดเทลงในอ่างผสมนะคะใช้ที่ตีตะขอค่ะตีจนกระทั่งแป้งร่อนจากขอบหม้อนะคะก็เป็นเวลาสัก สามถึงห้า นาทีค่ะเมื่อเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วก็พักแป้งไว้นะคะจากนั้นก็ไปทำวานิลาซอสเตรียมไว้ก่อนนะคะวานิลาซอสก็เทส่วนผสมลงไปนะคะในกระทะแล้วก็ตุ๋นนะคะหรือต้มก็ได้นะคะจนกระทั่งข้นค่ะจากนั้นเราก็นำมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะพักไว้เรียบร้อยแล้วก็ถึงขั้นตอนที่เราจะมาตกแต่งไส้ลงไปในแป้งพายค่ะเอาก้อนแป้งที่พักเอาไว้มาคลึงให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะหนาประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่เซนติเมตรจากนั้นทาผิวด้วยเนยสดให้ทั่วโรยทับด้วย almond powder ให้ทั่วๆเลยค่ะแล้วก็นำไส้แอปเปิลที่เราเตรียมไว้เรียงแล้วเนี่ยมาเรียงให้เต็มแผ่นนะคะเมื่อเรียงเต็มแผ่นเรียบร้อยแล้วก็น้ำตาลทรายผสมกับผง cinnamon นะคะหรือผงอบเชยคนให้เข้ากันจากนั้นก็นำมาโรยทับด้วยผงตาลอบเชยนะคะลงให้ทั่วเลยค่ะเมื่อลงทั่วเรียบร้อยแล้วก็นำเอาลูกเกดที่เราคลุกกับเหล้ารัมไว้แล้วเนี่ยมาโรยโรยโรยก็โรยทับด้วยอัลมอนด์สไลด์ที่อบมาแล้วค่ะจากนั้นก็ม้วนเหมือนแยมโรนะคะม้วนเรียบร้อยก็เรียงใส่ถาดที่เรารองกระดาษซิลิโคนไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นนำเข้าอบค่ะที่อุณหภูมิประมาณสามร้อย อยแปดสิบถึงสี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ แอปเปิลพายของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนแต่งหน้าค่ะ พิสตาชิโอแอปเปิลพายของเราสวยน่ารับประทานขนาดนี้เลยนะคะ ถ้ามองด้านข้างก็จะเห็นนะคะว่ามีไส้แอปเปิลและลูกเกดสลับกันนะคะ และยังมีพิสตาชิโอและยังมีครีมวานิลาซอสอีก ซึ่งนี้จะทำให้แอปเปิลตัวนี้มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ตัวนี้อร่อยมากๆ โดยส่วนตัวแล้วจะชอบสูตรนี้มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าการทำขนมไม่ใช่ของยากนะคะ ถ้าคิดอยากจะมีอาชีพหรืออยากจะทำขนมเป็นของฝันของฝากนะคะ เชิญนะคะที่โรงเรียนขนมนานาชาติค่ะ ทางโรงเรียนของเราก็มีหลักสูตรไว้ต้อนรับคุณผู้ชมมากมายเลยนะคะ หลักสูตรเบเกอรี่พื้นฐานนะคะ จะเป็นหลักสูตรระยะสั้น ขนมปังล้วนคุกกี้ล้วน เค้กล้วนพายล้วน โทรศัพท์มาได้เลยค่ะ ที่โรงเรียนขนมอบนานาชาตินะคะ หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก เก้า สอง ถึง เก้า สาม ค่ะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก หก สาม ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของเรียนขนมอบนานาชาติก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่กับอาจารย์ไพเราะอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านดอกไม้สวัสดิการ รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
เอาล่ะครับคุณปูเป้ตอนนี้เรามาถึงเวลาที่เราจะมารับประทานอาหารกันแล้ว
ค่ะ หิวแล้วล่ะสิท่า
และตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ร้านแพแม่น้ำค่ะ วัดสมานรัตนาราม
ถูกต้องแล้วนะเรามาที่นี่กันทุกๆสัปดาห์แบบนี้ครับคุณผู้ชมเนื่องจากที่นี่มีอาหารให้เลือกกว่าตั้งสี่ร้อยกว่าเมนู
ค่ะ เยอะมาก
ตั้งแต่ปีที่แล้วสองปีผ่านมาเรายังทานไม่ครบเลยครับสี่ร้อยกว่าเมนูนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มีอะไรพิเศษบ้างไหมเอ่ยตัวใหญ่
วันนี้จะพาไปทานนกกระจอกเทศค่ะค่ะ
วันนี้เรามาทานนกกระจอกเทศเอาไปทำอะไรดี
เออวันนี้ผัดพริกไทยดำดีกว่าเนาะ
ผัดพริกไทยดำก็เรียกว่า
ใช่แล้ว
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำสูตรร้านอาหารแพแม่น้ำจังหวัดฉะเชิงเทราจะเด็ดขนาดไหนไปติดตามกันได้ข้างในเลยครับ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้
นี่แหละค่ะคุณเข้ม
นี่ก็คือเมนูที่ชื่อว่า
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำค่ะ
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ
ใช่แล้ว
ทำเร็วจังเลยอะ เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เร็วไหมคะ ใช่ร้อนๆเลยมาร้อนๆเลยค่ะ
ส่วนผสมก็แน่ๆฮะมีนกกระจอกเทศเป็นพระเอก
พระเอกใช่แล้วค่ะ
รู้สึกจะคล้ายๆกับการผัดฉ่าหรือเปล่าครับจะมี อ่าจะมีมีมีนี่ด้วยมีนี่ด้วยที่เด่นๆนี่ก็คือ
เออพวกนี้จะเหมือนกับพวก
เป็นพริกไทยสด
พริกไทยสดค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีพริกหวานเครื่องเคียงต่างๆที่น่าสนใจ
ใช่แล้ว
น้ำลายไหลแล้ว
ลองเลยค่ะลองทานได้เลยค่ะ
<laughs> ก่อนอื่นคุณผู้ชมผมขออนุญาตรับประทานสักหนึ่งชิ้นก่อนละกันนะเพื่อพิสูจน์ว่าอร่อยจริงหรือไม่ อืม ที่สำคัญคือคือที่เราพูดกันทุกสัปดาห์ก็คือเรื่องของรายได้ด้วยคุณปูเป้
อร่อยสิค่ะ ค่ะรายได้ของเรานะคะส่วนหนึ่งเราจะนำไปสมทบทุนร่วมสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ เรียกว่ามารับประทานอาหารที่นี่แล้วอิ่มอร่อยแล้วก็ได้บุญด้วยนะทุกๆท่านที่มารับประทานที่นี่คุณได้ร่วมทำบุญไปในตัวเลยนะฮะ
อิ่มอร่อย ได้บุญด้วย ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะครับที่ชาวพุทธพุทธศาสนิกชนที่มานมัสการพระที่วัดสมานรัตนารามนิยมขึ้นมาก็คือ
ค่ะ ใต้ฐานขององค์พระพรหมค่ะ
ครับใต้หลักขององค์พระพรหมอยู่ชั้นที่สองแล้วนะฮะคนที่มามาไหว้มาขอพรส่วนใหญ่จะนะครับนำพระพุทธรูปมาฝาก
แต่นี้เป็นชั้นสองนะคะ ฝากดวงชะตาไว้กับองค์พระแล้วก็มาใส่ในอะไรนะล็อกเกอร์เหรอ
สังเกตถูกต้อง สังเกตจากล็อกเกอร์ แล้วที่เราขึ้นมาตรงนี้ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันรู้ป่ะวันอะไร
ค่ะ อ๋อรู้
วันอะไร
มาฆบูชาค่ะ
ถูกต้องวันพรุ่งนี้ครับวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน
ค่ะ
วันมาฆบูชาก็คือวันที่พระพุทธเจ้านะครับทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์
อ๋อค่ะ
เป็นครั้งแรกต่อหน้าพระสงฆ์
อ๋อ
มาที่ทั้งทีมีอีกเรื่องนึงอยากจะฝากด้วยละกันก็คือคติธรรมสอนใจ
อ๋อค่ะ อ๋ออันนี้เรา
ไม่พลาดไม่พลาดเลยนะครับ
ไม่ได้เลย
เราจะพาไปฟังคติธรรมสอนใจ
ห้ามพลาด
ซึ่งได้รับความกรุณาจากท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณเจ้าอาวาส
วัดสมานรัตนารามค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ติดตามรับชมรายการของทางวัดสมานรัตนารามเป็นลำดับมา ซึ่งในวาระในวันนี้ก็อยากจะกล่าวถึง วันที่มีความสำคัญยิ่งทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งก็คือวันมาฆบูชา ซึ่งก็ใกล้มาถึง ในอีกไม่กี่วันนี้ ฉะนั้นในส่วนของวันมาฆบูชานี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ คือพระพุทธเจ้านั้นได้ทรงวางแนวทางหรือรากการเผยแผ่ธรรมะ ในแนวทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่มีความสำคัญตรงที่เรียกกันว่าวันจตุรงคสันนิบาต ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่พระอรหันต์ที่มาประชุมกัน โดยมิได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระอรหันต์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ที่พุทธเจ้านั้นเป็นผู้บวชให้ก็คือเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา แล้วก็เป็นการประชุมหรือการมารวมกันโดยไม่นัดหมายมาในวันมาฆบูชาก็คือวันเพ็ญเดือนมาฆะคือเพ็ญเดือนสามนั่นเอง ฉะนั้นการที่มาประชุมกันโดยที่ไม่นัดหมายนี้เนี่ยพุทธเจ้าเองนั้นก็ได้ทรงแสดงหลักธรรมที่เป็นหลักในการที่จะนำไปเผยแผ่ ถ้าพูดง่ายๆก็หมายความว่าศาสนานั้นมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้น ก็ยังมีการบวชกันแตกกระสานสั้นเป็นไป ในความข้อนี้เนี่ยพระทั้งหลายที่นำคำสั่งสอนนั้นไปเผยแพร่นั้น ก็ยังไม่ได้รับนโยบายพูดง่ายๆว่าเป็นนโยบายว่าแนวทางที่จะนำไปเผยแผ่เนี่ยจะเผยแผ่ในทิศทางใด พระพุทธเจ้านั้นก็เลยทรงถือเอาในวันนี้เนี่ย ได้บอกแนวทางว่าหลักแนวทางในพระพุทธศาสนาก็คือว่า ให้ไปเผยแผ่ในทำนองว่า ละเว้นความชั่ว ทำความดี จริงๆแล้วในความข้อนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเออก็ละเว้นความชั่วทำความดีก็นึกว่าจะพอแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พุทธเจ้านั้นได้ทรงบอกว่าทำจิตใจของตนให้ผ่องใสด้วย อันนี้แหละคือหลักธรรมที่แท้จริง ก็คือว่าทำความดีละเว้นความชั่วแล้วก็ทำจิตใจของตนให้ผ่องใสผ่องใสในที่นี้ก็คือปราศจากเครื่องเศร้าหมองคือกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นการที่ทางพระพุทธศาสนาได้วางแนวทางอย่างนี้เนี่ยก็จึงเป็นแนวทางแห่งการเผยแพร่ธรรมะเป็นลำดับมาไม่ว่าเราจะเผยแพร่ในข้อธรรมคำใดก็ตามนั้นก็จะอยู่ในหลักการนี้ทั้งสิ้น ฉะนั้นจึงมีความสำคัญ ที่พระพุทธองค์นั้นได้ทรงให้แนวทางแห่งการเผยแพร่ธรรมะ ฉะนั้นในแนวทางการเผยแพร่ธรรมะ ในการที่จะให้ละเว้นความชั่วละเว้นความชั่วละเว้นอะไรก็คือละเว้นจากอกุศลกรรมสิบประการ ก็คือกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม อันนี้ก็หมายความว่าการที่เราจะแยกหัวข้อลงไป กายกรรมสามก็คือการไม่ทำความชั่วด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การไม่ลักทรัพย์และก็การไม่ประพฤติผิดในกาม อันนี้คือการด้วยการกระทำด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ก็คือการไม่พูดปด การไม่พูดคำหยาบ การไม่พูดส่อเสียด การไม่พูดเพ้อเจ้อ อันนี้สี่ประการ แล้วก็มโนกรรมสามก็คือการละความโลภโกรธหลงในจิตใจนั่นเอง คือมีความอาฆาตพยาบาท ความประทุษร้าย การลุ่มหลงเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นก็อยู่ในแนวทางกายกรรมสิบประการ ทีนี้ถ้าพูดถึงโดยหลักการ แห่งการประพฤติในคุณงามความดีแล้ว อันนี้ก็ไม่ยาก ก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่ได้กล่าวมา ก็คือการประพฤติคุณงามความดีก็คือการ ประกอบด้วยกุศลกรรมสิบประการ กุศลกรรมสิบประการก็คือการกระทำความดีที่ตรงกันข้ามกับความชั่วที่ได้กล่าวมาเมื่อครู่นี้ ก็อนุโมทนาแล้วก็ขอเจริญพรฝากไว้กับญาติโยมทุกๆท่าน ขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
บอกก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่นำพระมาบูชามาฝากไว้ที่นี่
ค่ะ
เมื่อครบ เก้าสิบเก้า วันแล้วนะครับ ทางวัดจะนำขึ้นไปบูชาอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ ชั้นสามค่ะ
เพื่อเป็นการ ไปไว้ที่ใจกลางขององค์พระพรหม
ใจกลางขององค์พระพรหมเพื่อรักษาคุ้มดวงชะตาของคุณตลอดไปค่ะ
เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับใครที่อยากจะบูชาเพิ่มเติมนี้
ค่ะก็ได้
ถูกต้อง นะฮะนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่นะฮะชาวพุทธนะฮะลองมาลองทำกันดูเป็นการฝากดวงชะตาไว้ที่วัดสมานนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก่อนจะจากไปวันนี้ย้ำอีกรอบในเรื่องวันสำคัญวันพรุ่งนี้วันอะไรนะฮะ
มาฆบูชาค่ะ
น่าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว
<laughs>
เข้าวัดทำบุญกันบ้างอะไรกันนะครับไปฟังธรรมเวียนเทียน
ค่ะเวียนเทียนเนาะ
หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจริงทำที่บ้านก็ได้
ได้
จริงๆไม่จำเป็นต้องออกมาข้างนอกก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกจริงติดภารกิจ
ทำบุญ อยู่ที่ใจค่ะทำที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ
ครับ ก็ไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านก็ได้ก็เป็นการทำจิตใจให้เราให้ของเราให้สงบสุข
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้เราทั้งสองคนคงต้องลาไปแล้ว
ค่ะ
ขอทุกคนโชคดีมีความสุขเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะฮะในวันพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ